ขอนอบน้อมแด่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ โดยความเป็นที่พึ่งสูงสุดเหนือเศียรเกล้า ขอคารวะครูบาอาจารย์ และนักปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลาย พระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ท่านตรัสรู้แล้ว ท่านก็ไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศ หรือมุดลงใต้ดินที่ไหน ท่านก็อยู่บนดินกินข้าวเหมือนกับพวกเรานี่แหละ เพียงแต่เมื่อมีอะไรที่เข้ามาสัมผัสตา หู จมูก ลิ้น กายของพระองค์ท่านแล้ว มันไม่สามารถเข้ามาครอบงำจิตใจของพระองค์ได้ ให้เอ็นเอียงหวั่นไหว ไปกับสิ่งที่มาสัมผัสได้อีกต่อไป นั่นแหละ จิตที่มีความมั่นคงแล้วจะเป็นอย่างนั้น จิตของเราก็เช่นกัน พอมันมีความชำนิชำนาญอยู่ในความสงบ มีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงแล้ว ในส่วนของการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา พวกเราไม่สามารถหลีกหนีจากรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส ที่มันมีอยู่โดยธรรมชาติของมัน สิ่งเหล่านั้นก็จะมาสัมผัสกับเรา ทางตา หู จมูก ลิ้น กายได้ แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น มันไม่สามารถครอบงำจิตใจของพวกเราได้ จิตจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นด้วยความแยบคาย รอบคอบที่สุด ที่เราเรียกว่าปัญญา เช่น รูปเป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นรูปไหนก็ตาม ไม่ว่ารูปหญิง รูปชาย ที่เราเคยมัวเมาลุ่มหลงไปทางรังเกียจ หรือทางรักชอบพอก็ได้ ที่มันเคยครอบงำจิตใจของเรา ให้ยินดียินร้าย รูปทั้งหลายเหล่านั้นมันเป็นเรา หรือเป็นเขา มันมีเราอยู่ในนั้นไหม มันมีเขาอยู่ในนั้นไหม สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ควรต่อการคลี่คลายพิจารณา เพราะเรา ลุ่มหลงมัวเมามันมากี่ภพกี่ชาติแล้ว หลงรักหลงเกลียด หลงชอบ หลงชัง มันมามากมาย หลงว่าของเราของเขา แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นมันเป็นอย่างไร ให้พวกเรามาพิจารณาคลี่คลายแยกแยะดู เอาปัญญาเข้าไปสอดส่องดู การพิจารณากาย ให้หนักไปในทางอสุภะ ตามความเป็นปฏิกูลโสโครกของร่างกายนี้ ซึ่งมันแสดงความจริงอยู่ตลอดเวลา ให้จิตดวงนี้มันท่องเที่ยวอยู่ในกองอสุภะนี้ ท่องเที่ยวอยู่ในความเป็นปฏิกูลโสโครกของความน่าขยะแขยงของเรือนกายนี้ ถ้ามันไม่อยากท่องเที่ยวอยู่ในเรือนกายนี้ ก็บังคับมันลงไป ให้พิจารณาลงไป เพื่อความเฉลียวฉลาด เพื่อให้เกิดปัญญาขึ้นมา กำหนดมันลงไป นึกว่าเป็นกายหญิงหรือกายชาย กายเราหรือกายเขาก็ได้ รวมความแล้วมันก็มาจากกายอันเดียวกัน เหมือนกันหมดเลย ล้วนมาจากขน ผม เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก ตับ ไต ไส้ พุง เหมือนกัน ไม่แตกต่างกัน กายชายเป็นอสุภะ กายหญิงก็เป็นอสุภะเช่นเดียวกัน ไม่ว่ากายหญิงหรือกายชาย จริงๆก็คือกองของธาตุสี่ ดินน้ำ ลม ไฟ มันไม่มีอะไรเป็นหญิง ไม่มีอะไรเป็นชาย มันเป็นแค่สมมุติกันเท่านั้น แต่พวกเราก็พากันไปหลงในสมมุติอันนั้น ไปยึดมั่นถือมั่นในสมมุตินั้น สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันไม่มีอะไรจริงๆ มันเป็นสมมุติที่สื่อความหมายให้เข้าใจกันเท่านั้นเอง แต่พวกเรากลับพากันเกินความสมมุติไป เกินประโยชน์อันนั้นไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะหลุดออกไปได้ ก็ด้วยปัญญาเท่านั้นแหละ ที่จะคลี่คลายมันออกมาด้วยการแยกแยะพิจารณาด้วยสติปัญญาของเรา เมื่อปัญญาหมั่นคลี่คลายพิจารณาแยกแยะ นับวันมันจะยิ่งมีความชัดเจนมากขึ้น จนกระทั่งชัดเจนอยู่ในความรู้ของจิตนี้ สุภะที่เป็นความสวยงาม ที่พวกเราเคยยึดมั่นถือมั่น เคยเห็นว่ามันเป็นของสวยของงาม มันก็จะหายไปหมดเลย เหลือแต่ความเป็นอสุภะ ความรักความชอบใจ ความยินดีแต่เก่าก่อน มันก็จะหายไปหมดเช่นกัน เหลือแต่ความรังเกียจ เหลือแต่ความขยะแขยง จนกระทั่ง มันไม่มีทางออกแล้ว ไม่มีสุภะหลงเหลืออยู่แม้แต่นิดเดียว มันเป็นอสุภะล้วนๆ พอมันไม่มีทางออกแล้ว มันก็จะย้อนกลับเข้ามาที่ตัวจิตเอง ทุกสิ่งทุกประการมันจะมาแก้ไขที่ดวงจิตนี้ แต่มันต้องอาศัยตัวร่างกายนี้เป็นสะพาน เพื่อเข้ามาหาจิต กิเลสทั้งหลายมันไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่กิเลสมันอาศัยร่างกายไปเป็นเครื่องมือของมัน เพราะฉะนั้น เราจึงต้องมาชำระที่ดวงจิตนี้ อุปทานก็อยู่ที่ดวงจิตนี้ ความคาดหมายด้นเดาทุกสิ่งทุกอย่าง ก็อยู่ที่ตัวจิตนี้ทั้งนั้น ความรู้แจ้งก็อยู่ที่ตัวจิตนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้น เมื่อพิจารณาจนรู้แจ้ง ก็รู้แจ้งที่จิต จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง สุภะและอสุภะมันไม่ได้มีเลย มันมีเพียงอยู่แค่สมมุติที่จิตนี้ไปคาดหมาย ไปให้ความหมายกับเขาว่าเป็นสุภะ ก็ยึดมั่นถือมั่นในความเป็นสุภะ ให้ความหมายว่าเป็นอสุภะ ก็ไปยึดมั่นถือมั่นในความเป็นอสุภะ ทั้งๆที่กายนี้เขาเป็นเช่นนี้เองมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ไม่ว่าเราจะเกิดมาหรือตายไป มันก็เป็นอยู่เช่นนั้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมของพวกเรา มันจะจบลงที่จิต เราอยู่ที่ไหน เราก็มีดวงจิตดวงนี้ด้วย เพราะฉะนั้น อยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติธรรมได้ ขอแค่ให้เอาจริงเอาจังมันลงไป เมื่อเอาจริงเอาจังแล้ว มันมีโอกาสจบลงได้ เพราะฉะนั้น การทำความเพียร ควรจะต้องทำตั้งแต่ตื่นนอน ต้องมีความระมัดระวัง ฝึกความระมัดระวัง จนกระทั่งมันเกิดเป็นความคุ้นเคย คุ้นเคยในอาการความเคลื่อนไหวของเรา นับตั้งแต่ภายนอก เราจะทำกิจอะไรก็ตาม ก็ทำด้วยความระมัดระวัง นี่ก็เป็นการฝึกสติให้พร้อม จนกระทั่งมาถึงภายในใจของเรา เมื่อพวกเราทุกคนเอาจริงเอาจัง ด้วยการเตือนตัวเองอยู่เสมอ ว่าวันคืนล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ขอให้น้อมเข้ามาเตือนตัวเอง แล้วเราจะเป็นคนไม่ประมาท เมื่อเราเป็นบุคคลที่ไม่ประมาท ในความเป็นอยู่ของเราแล้ว เรานั่นแหละจะเป็นผู้ที่เจริญในธรรม จนกระทั่งสามารถก้าวไปสู่จุดหมายปลายทาง คือความพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบันนี้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบัน แต่สิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติมา ก็จะไม่สาบสูญไปไหน มันจะสะสมไว้เป็นปุพเพกตปุญญาตา เป็นการได้สั่งสมบุญไว้ เป็นนิสัยวาสนาของพวกเรา สืบต่อไปในภายภาคหน้าภพหน้า เพื่อจะไปสานต่อในภพหน้ากันต่อไป จนกระทั่งมีความพ้นทุกข์ได้ในที่สุด